ช่วง อร่อยอย่างไทยไทย
มาจ้า
ไทยๆมันเป็นแบบว่า EP ที่ 2 เลยก็ว่าได้
ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน continue ต่อกันเลยนะพี่หนอน
อ๋อเย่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 
คือเมื่อวานเนี่ยเราสัญญาว่าเราจะพาไป 8 ล้าน
ทำเสียงดีๆอย่าทำเสียงแม่สีตาง
<laughs> แต่ด้วยเวลาเนี่ยมันไม่พอไงล่ะ
ก็ยังเหมือนอยู่อะ
ก็เลยพาไปแค่ 4 ล้านไงแล้วเราก็ต้องหยุด
<laughs> เออเพราะว่าเวลาหมด
วันนี้ใช่ สปอนเซอร์เขาบอกว่าให้หยุด
อืม
แล้วก็หยุด
อืม
เราก็เลยมาต่ออีกวันนี้เหลือ4
อ่ะ
ล้าน
เออ
หากไปให้ครบในตรงนั้น8 ล้านเนี่ยเขาจะแบบว่าอุ้ยทำไมแบบไหนบอกพูดมาแล้วว่า8 ล้าน8 ล้านทำไมไปได้แค่สี่
ไปเลยไหมรำคาญละ
อ่ะครับไปเลยนะ
ป่ะ ลีลา
<laughs> ไปต่อกันเลยฮะ
อ่ะร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ชนทิชา
เย้
โดดเด่นด้วยเมนูนะครับ อย่างเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ สูตรเด็ดของครอบครัวเลยนะเขาสืบทอดความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ คั่วหมูคั่วปลาหมึกคั่วปลาคั่วกุ้งโอ้โหมีรวมมิตรด้วย
อืม
ซึ่งนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วที่นี่ก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดขี้เมาเอ่ยผัดซีอิ๊วเอ่ยราดหน้าเอ่ยกระเพาะปลาเอ่ยร้านนี้ครับเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับเอาเบอร์โทรศัพท์ไปนะ โอ้มีหลายเลขมากเลยแม่
จ้ะ
022448887 นะครับ 0865551563 และ 0985563964 นะครับเบอร์โทรศัพท์จำง่ายดีเนาะหรือว่าสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ สั่งได้ทาง LINE MAN Get Food Grab Food แล้วก็ Get Food นะครับ Food Panda ก็มีจ้า
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวคู่ไก่ชนทิชานะครับ ไปต่อกันเลย
จ้า
ร้านเพ้งโภชนาครับ
อืม
เพ้งโภชนาเนี่ยร้านอาหารที่เปิดทำการมาตั้งแต่ปี 2526นะครับ
อุ้ยฉันเกิดพอดี
กี่ปีแล้วเนี่ย
37ละ
อุ้ยรู้หมดเลยอ่ะ 37ปี
อืมเขารู้ว่าชาติหนึ่งแล้วล่ะ
<laughs> ขายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ขายผัดซีอิ๊วแล้วก็ราดหน้าสูตรโบราณสูตรกวางตุ้งนะครับเรื่องความอร่อยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องบอกใครเลย
อืม อ่ะงั้นไม่ต้องบอกข้าม
หมายมันเป็นแบบความเปิดเผยแบบว่าไม่ต้องบอกเขารู้กันทั่วอะไรอย่างนี้
อ๋อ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 
แบบไม่ต้องสงสัยเลย
โอเคโอเค
เพราะว่าได้รับการการันตีคุณภาพมากมายหลายสำนักนะครับ
อืม
ล่าสุดสูตรอาหารของร้านเพ้งโภชนาเนี่ยได้ลงแนะนำอยู่ใน
มิชลินไกด์ไทยแลนด์อ่ะ
ร้านนี้ครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่งนะฮะเอาเบอร์ไปหน่อย
ค่ะ อ่ะ
เอาเบอร์ไปหน่อย 0831118080 0868598406 นะครับ สั่งได้ทางแอปพลิเคชัน Line Man
ร้านที่3ละ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่รองเมืองเจ้าเก่า
ครับ
เป็นสูตรพิเศษที่ถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะเปิดขายมาแล้วหลายสิบปีรสชาติก็อร่อยกลมกล่อมมีกลิ่นไหม้นิดๆหอมเตาถ่านหน่อยๆเส้นก็นุ่มอร่อยลงตัวนะคะร้านเนี่ยเปิดจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่
ครับ อืม
10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มส่วนวันเสาร์เนี่ยเปิด
ครับ
10 โมงปิด 6 โมงเย็นนะปิดเร็วหน่อย
อืม
วันอาทิตย์หยุดแล้วก็เสาร์แรกของเดือนหยุดนะจดจำวันหยุดของเขาให้ดีก็แล้วกันค่ะ
ครับ
อ่ะมาต่อกับอีกร้านหนึ่งดีกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แล
อ๋อ
นด์นี่ ร้านนี้บอกเลยว่าอยู่มานานกว่า 10 ปีแล้วนะคะเส้นที่เหนียวนุ่มรสชาติที่กลมกล่อมมีกลิ่นหอมหน่อยๆจากการคั่วแล้วก็ยังมีเครื่องแบบจัดเต็มเต็มจานมาเลยนะคะทำให้เป็นร้านโปรดในดวงใจของใครหลายๆคนค่ะช่วงโควิดแบบนี้เขาเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะหยุดวันจันทร์ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายเที่ยงถึง 3 ทุ่มเลยช่วงปกติเนี่ยเปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึงเที่ยงคืนส่วนแอปพลิเคชันที่สั่งได้นะคะก็จะเป็น Line Man Grab Food Get Food เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็เป็นเที่ยงถึง 3 ทุ่มไปก่อนนะคะถ้าสนใจก็สั่งผ่านแอปได้เลยค่ะ
ช่วง อร่อยอย่างไทยไทย